ฮอตไม่หยุดลิซ่าสร้างปรากฏการณ์ศิลปินที่ถูกเมนชั่นถึงมากที่สุดกับยอดทวิตรวมมากกว่า 30 ล้านครั้ง เรียกว่าหลังจากที่ลิซ่า Blackpink เดินทางไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ของ Celine ในฐานะ Global Brand Ambassador ก็ได้สร้างปรากฏการณ์ในโลกออนไลน์เมื่อแฟนคลับพากันเกาะติดขอบจอ รวมถึงช่วยกันทวิตเกี่ยวกับลิซ่าจนกลายเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งค่ะ และในการปรากฏตัวในงาน Celine ครั้งนี้ของลิซ่าซึ่งเป็นคีย์เวิร์ดที่กลายเป็นเทรนด์ฮิตไปทั่วโซเชียลมีเดียทั้งใน Twitter และ TikTok ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงมากจนทำลายสถิติและขึ้นเป็นศิลปินเดี่ยวเอเชียที่มียอดทวิตสูงที่สุดของปี 2022 และไม่เพียงเท่านั้นค่ะลิซ่ายังเป็นศิลปินที่ถูกเมนชั่นถึงมากที่สุดในงานของ Celine ซึ่งมีการทวิตสูงถึง 30 ล้านทวิตด้วยคีย์เวิร์ดและแฮชแท็กที่กระหน่ำโซเชียลใน 24 ชั่วโมง โดยแฮชแท็ก LisaXCeline อย่างเดียวก็มีมากกว่า 7 ล้านครั้ง และยังมีแฮชแท็กอื่นทั้งแฮชแท็ก Lisa at Celine Paris Fashion Week 22 และแฮชแท็ก LisaXCeline Paris Fashion Week แฮชแท็ก Lalisa และแฮชแท็ก Lisa และนอกจากนี้ค่ะใน TikTok ยังมีแฮชแท็กเดียวกันทั้งแฮชแท็ก LisaXCeline ก็มียอดชมสูงสุดในประวัติศาสตร์ของ Celine โดยมียอดวิวสูงถึง 89.5 ล้านครั้งค่ะ และยังคงเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนสื่อดังทั้ง Paper Magazine Hollywood Fix Fashion App Elle Thailand ได้พากันรายงานถึงความ Impact ของลิซ่าที่แฟนๆ ต่างรอยยลโฉม และการไปร่วมงานอีเวนต์ครั้งนี้ของเจ้าตัวค่ะ และการปรากฏตัวของลิซ่าที่ปารีสได้เรียกเสียงชื่นชมในความน่ารักและใจดีกับแฟนๆ ที่เจ้าตัวหยุดเซ็นลายเซ็น ให้แฟนๆ
Proud of you, Lisa.
ที่ร้องขอกอดลา พร้อมยังบอกให้คนขับรถขับช้าๆ
You're the
เพื่อที่เธอจะได้กล่าวทักทาย และโบกมือให้กับแฟนคลับที่รายล้อมได้อย่างทั่วถึงอีกด้วยค่ะ
Proud of you, Lisa.
Thank you for always taking the time to.
You're the best dancer.
Thank you.
และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้
Yesterday,
Mm-hmm.
and she thought you were making an autograph for her.
Mm-hmm.
Can you do one today?
Of course.
You look so handsome.
Yeah, you look so good.
You're great speaking Korean.
감사합니다.
Wow.
감사합니다.
Okay.
และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ